ฝ้ากระแตกต่างกันอย่างไร เป็นเฉพาะในคนที่สูงวัยหรือเปล่า วันนี้นะคะจะมาไขข้อข้องใจลูกค้าเนี่ยสงสัยว่าเม็ดสีเมลานินหรือว่าในเรื่องของจุดด่างดำที่มันเกิดบนใบหน้าเราเนี่ยเป็นจุดๆเขาเรียกว่าฝ้าหรือเรียกว่ากระดูแลอย่างไรให้จางลง แล้วก็เฉพาะคนมีอายุหรือเปล่าถึงจะมี อายุน้อยๆจะเป็นได้ไหม วันนี้เราจะมีคำตอบมาให้ค่ะต้องบอกก่อนว่าฝ้าและกระมีความเหมือนความคล้ายในบางอย่าง แต่บางอย่างก็แตกต่างกันเลยนะคะ วันนี้เราต้องรู้เลยว่าถ้าสิ่งที่เราเป็นอยู่คืออะไรก็จะแก้ไขได้ง่ายค่ะ อย่างแรกอธิบายในเรื่องของกระก่อน กระเนี่ยลักษณะของเขาก็จะเป็นกลมๆ มีลักษณะเป็นกลมๆ เป็นจุดๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกระจายบนใบหน้า ข้อนี้จะไม่เหมือนกับฝ้า ซึ่งฝ้าเนี่ยจะเป็นปื้นๆมีทั้งขอบชัดและไม่ชัด เพราะมันเกิดจากว่าเป็นฝ้าตื้นหรือเป็นฝ้าลึก ถ้าเป็นฝ้าตื้นจะอยู่แค่ผิวชั้นนอกตรงนี้ ขอบเขาจะชัดเจน แต่ว่าถ้าเป็นฝ้าลึกขอบไม่ชัดเจน แต่ก็สีเนี่ยก็คือจะกระจายและอยู่ลึกๆข้างใน ส่วนกระนะคะ ถึงมันจะกลมๆ แต่ขอบเนี่ยเขาจะชัด แล้วก็มองง่ายๆเลยเป็นจุดๆๆๆ อ่า ทีนี้เราก็รู้ละลักษณะมันต่างกันแบบนี้นี่เอง แต่ความเหมือนของเขาคือมันเกิดจากเม็ดสีเมลานินข้างในของเรามันเข้มขึ้นมา มันจึงกลายเป็นฝ้าหรือจะกลายเป็นกระนะคะ และสาเหตุมาด้วยกันคล้ายๆกันเลยค่ะ ก็คือสาเหตุที่กระตุ้นทั้งฝ้าและกระก็คืออย่างแรกแสง ยู วี แสง ยู วี ในที่นี้ก็คือพวกแสงแดด แสงไฟนีออน ยู วี เอ ยู วี บี พวกนี้สามารถกระตุ้นให้เกิดฝ้ากระได้ ถัดมาฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนในตัวเราก็สามารถทำให้เกิดฝ้ากระได้ เช่นในกลุ่มที่มีประจำเดือนนะคะ ไม่ปกติ วัยทอง ตั้งครรภ์ อันนี้ก็คือจะมีฮอร์โมนที่ไม่ปกติ ความเครียด อันนี้ความเครียดคุณรู้ไหมคะว่าความเครียดทำให้เกิดตัวคอร์ติซอล ตัวนี้เนี่ยพออารมณ์เหวี่ยงเยอะๆ ผิวพรรณเราทำให้เกิดฝ้าได้ ดังนั้นเราต้องพยายามอย่าเครียดนะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่เกิดได้ก็คือกรรมพันธุ์ค่ะ สังเกตดูว่าถ้าบ้านเราเนี่ยมีใครเป็นฝ้าเป็นกระ มักจะถ่ายทอดออกมา คุณแม่เป็นลูกก็จะมักจะเป็นด้วยหน้ามีกระมีฝ้าขึ้นได้ ส่วนอายุนะคะ วันนี้เราจะบอกเลยว่าอายุไม่มีผลนะ ไม่ใช่ว่าแค่คนสูงวัยเท่านั้น คนที่มีอายุน้อยๆ อย่างรีวิว หรือว่าคนที่เข้ามาติดต่อเพื่อสอบถามของ KETHY เนี่ย อายุบางที ยี่สิบ กว่าๆ ยี่สิบ ต้นๆ ก็มีฝ้าแล้วมีกระแล้ว เพราะพฤติกรรมนะคะ ต้องบอกว่าพฤติกรรมเนี่ย คนสมัยนี้ก็ต่างจากคนสมัยก่อน ใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้น โดนแสงเรื่อง ยู วี อยู่ในบ้านเนี่ยเปิดไฟนีออนหรือว่าสปอตไลท์อะไรต่างๆ การทำงานหลายๆคนเนี่ยตากแดดมากขึ้น หรือว่ามีการ adventure มากขึ้น รวมไปถึงนะคะ การทาครีมกันแดดที่ไม่ถึงไม่มากพอไม่มีประสิทธิภาพ ก็จะทำให้เกิดฝ้ากระได้ค่ะสำหรับคนที่ดูแลต้องบอกว่าก็ต่างกันอีก อย่างถ้าเกิดว่ามีอายุน้อยกับมีอายุมาก อายุน้อยผิวคุณเพิ่งเริ่มเป็น เหมือนกับคนอายุ ยี่สิบ กว่าๆ ยี่สิบ ต้นเนี่ยอันนี้ง่ายค่ะ เพราะว่าเพิ่งเป็นเราดูแลได้ ก็คือจะใช้ทั้งครีมกันแดดในการป้องกัน แต่ถ้าคุณเป็นค่อนข้างจะเยอะแล้ว แนะนำต้องมีบำรุงด้วยเพื่อลดเม็ดสีเมลานิน ส่วนคนที่มีอายุสูงวัย ตรงนี้ต้องบอกว่าก็อย่าชะล่าใจ บางคนถามว่า หกสิบ แล้วต้องดูแลไหมทาแล้วจะเห็นผลหรือเปล่า ยิ่งปล่อยละเลยนะคะ ฝ้ากระมันยิ่งมาเต็ม ต้องดูแลค่ะกันแดดยังต้องทา แล้วก็ในเรื่องของตัวฝ้ากระที่มีเนี่ย คุณต้องใช้ครีมครีมบำรุงเสริมเข้าไปแล้ว เพราะว่าด้วยเนื่องจากอายุด้วย การที่ไปดูแลแค่ทาครีมกันแดดอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่แล้ว ก็ต้องบำรุงเสริมเข้าไปเพื่อลดเม็ดสีเมลานิน ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาเลยทั้งฝ้ากระรุมเร้า ไม่รู้จะทำยังไง วันนี้เราแนะนำชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่มีด้วยกัน สาม ชิ้น สาม ขั้นตอน บำรุงมาเลยนะคะ ตัวแรกที่เราจะแนะนำอานี่ค่ะสังเกตดูอ่าที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการให้ผิวเราอิ่มน้ำขึ้นกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน โดยที่ไม่มีสารกัดลอกไม่แสบผิวนะคะ แนะนำต้องใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด ตัวนี้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ในชุดก็จะมีสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้เซตนี้ปลอดภัยไร้สารทักได้เลยนะคะ ทั้งคนที่มีฝ้ามีกระปลอดภัยค่ะ นี่ค่ะ